น้องครับ อันนี้คือเจ้าไทตันพี่น้องนะครับ งัวนะครับ ของหมูหันนะครับ ที่ซื้อกับน้องนะครับน้อง อดุลนะครับ พอดีหมูหันให้เกียรติน้องนะครับ ก็คือซื้อนะครับ ซื้อหลอดวินิตฟาร์มพี่น้องนะครับ หลอดวินิตฟาร์มนะครับก็ ให้เป็นซื้อฟาร์มครับพี่น้องให้เบิ่งกกหางพี่น้องนะครับ ตัวนี้อายุเพิ่ง2 ปีกับ2 เดือนครับ ก็ ถือว่าแข้งขาใหญ่ครับ แล้วก็เนื้อหนังดีครับพี่น้องนะครับ แข้งขาใหญ่เนื้อหนาดีนะครับดากอ่อนโตนครับ ตอนนี้ก็คือพยายามที่สีลดน้ำหนักมันอยู่ครับ เพราะว่าเพื่อสี ทดสอบน้ำเชื้อว่ามันสีมาตรผ่านมาตรฐานบ่พี่น้องนะครับ กะรอตรวจเลือดครับตอนนี้นะครับรอตรวจเลือดนะครับกะสี test น้ำเชื้อเบิ่งว่าน้ำเชื้อแล่นดีบ่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือเจ้าไทตันครับพี่น้องกะถือว่า สีนี่พี่น้องบ่ต้องห่วงครับ เจ็บครับ สีแดงนะครับ แดงจะแสบตาครับมื้อนี้อาจจะพี่น้องอาจจะเห็นว่าเต็มตาเพราะว่ามันอยู่ในคอกนี่นะครับ หมูหันกะ บ่ได้เอาไปโชว์ข้างนอกครับเพราะว่าบ่มีคนมาดึงให้นะครับ เอาให้เบิ่งคักๆนะครับ ถือว่าสีบ่ต้องห่วงครับ สีเจ็บครับ แล้วก็ แข้งขาดีนะครับ เบิ่งกกหางพี่น้องนะครับ เบิ่งงัวเบิ่งกกหาง นะครับ แล้วก็เบิ่งสีครับ สีนี่คือนี่อยู่ในฮ่มพี่น้องบ่ได้อยู่ตากแดดครับบ่ต้องห่วงเลยครับว่าจั่งใด นะครับ เบิ่งอันนี้นะครับ การสีส่งลูกดีบ่ดีบางทีไข่หำพี่น้องนะครับ ถือว่า สีดำดีครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็สิมันก็สินอนอะไรนี่ครับบักไทตันผมนะครับ ก็ ถือว่าหนารอนะครับ สีดีสีแดงเข้มครับ เดี๋ยวหมูหันสีมาไทยให้พี่น้องเบิ่งคักๆนะครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ มันแดดร้อนนะครับว่าสามารถเข้าไปในคอกได้นะครับ เพราะว่ามันก็สิหุนหวยครับพี่น้องนะครับ บางหันที่แมงบินเขาดังหมูหันครับพี่น้อง เอานะครับกับ ไทตันไทตัน ไทตัน หันหน้ามาเร็ว ไทตัน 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 มานี่มานี่มานี่ นะครับ อันนี้ก็คือไทตันครับพี่น้องนะครับ ก็หูจักซื้อของอยู่ครับพี่น้องนะครับถือว่าหูจักซื้อของอยู่นะครับ ให้อยากให้พี่น้องเบิ้งหลายๆมุมครับว่าอยากให้เห็นอันนี้นะครับ เบิ้งสีครับพี่น้องนี่ฮะนี่ให้เอิ้นมันมาแล้วไทตัน อันนี้คือเจ้าไทตันครับพี่น้องนะครับหมูหันนะครับกสิ เกษตรกรน่าจะได้ใส่รับบริการเร็วๆนี่พี่น้องถือว่าสีนี่บ่ต้องห่วงครับภาคอีสานบ้านเฮาหมูหันนี่ซื้อตามใจ พี่น้องเกษตรกรครับเพราะว่า บ้านเฮาสิถือสิแพงขอแดงไว้ก่อนครับวันนี้นะก็รอสีก็เข้มครับพี่น้องบ่ถือว่าเอาใจเกษตรกรภาคอีสานเลยเหรอครับนี่ครับ แล้วก็น้ำเชื้อนะครับหมูหันส่งทุกภาคครับภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือครับหมูหันสิให้เบอร์หมอที่เขาเจ้ากระจายน้ำเชื้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวถาเบิ้งคันถ่ายภาพแล้วนะครับสิเอาให้เบิ้งว่ามันจังไดครับ เอาอันนี้คือเจ้าไทตันผมนะครับ พี่น้อง ไทตัน สีนี่ไม่ต้องห่วงครับ สีแดงเป็นบักขามนะครับ แดงจนแสบตานะครับ นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ สีเจ็บครับพี่น้องนะครับถือใจเกษตรกรภาคอีสานแน่นอนครับ อันนี้นะครับ เจ้าไทตันผมนะครับ ไทตัน ไทตัน หันหน้ามานี่นะครับ อันนี้เจ้าไทตันนะครับกับ สายของวินเชสเตอร์กับพาสปอร์ตครับพี่น้องนะครับหันบอกเรื่องภาษาอังกฤษนี่นะครับ สายพอสายแม่ครับก็คือปูญาตายายเขาก็คือวินเชสเตอร์กับพาสปอร์ตนะครับ แล้วพอก็เป็นพอมันก็เป็นพอนำเขานะครับ ก็มาจากลุงเช่าฟาร์มครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าหนาล่อนะครับหนาล่อ สีดีครับพี่น้องนะครับให้เบิ้งคักๆนะครับ อันนี้นะครับ คือ ให้พี่น้องแฟนคลับหมูหันครับ ผู้ใดนะครับเบิ้งหมูหันแล้วอยากอุดหนุนนะพี่น้องนะครับก็บอกหมอผสมเทียมว่าอยากได้งัวของหมูหันนะครับ บักไทตันนะครับ หลอดพินิจฟาร์มพี่น้องนะครับก็มาเบิ้งเอานะครับถือว่าหน้าตาดีครับหน้าตาล่อนะครับ อายุ2 ปีกับ2 เดือนพี่น้องนะครับ โดยประมาณนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวหมูหันไพ่เบิ้งงัวแต่ละตัวนะครับ ของ ทีมาลีดอยู่ศูนย์มาตรฐานนะครับ ที่หมูหันตัดสินใจนะครับมาเลือก มารีดอยู่ศูนย์บัญชานี่คือเป็นศูนย์มาตรฐาน ของกรมปศุสัตว์ครับพี่น้องนะครับ เพิ่นกะส่งตรวจน้ำเชื้อส่งแลบครับ นอกจากเต่าไททันแล้วก็มีนี่ครับ งัวชาโลเล่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ได้ยินข่าวว่าเป็นของท่านเสียตะวันครับพี่น้องนะครับ ชาโลเล่ตัวทอสร้างพี่น้องนะครับเรื่องนี้เพิ่นนี่ควบคุมอาหารนะครับให้งัว น้ำหนักบ่หนักเกินไปแล้วก็สามารถขึ้นโตได้ครับพี่น้อง อันนี้ก็แองกัสครับ คืออยู่นี่มีหลายโตครับพี่น้องนะครับ อันนี้ นะครับก็งัวที่สอดรีดน้ำเชื้อพี่น้องนะครับ ก็นี่ตัวนี้ที่เด็ดครับพี่น้อง งัวกระทิงพี่น้องนะครับ อันนี้เร็ว อันนี้งัวกระทิงครับพี่น้องเพิ่นเอามารีดน้ำเชื้อนะครับ แล้วก็สิเอาไปผสมพันธุ์นะครับไปกับงัวบ้านเขาเนี่ยนะพี่น้องนะครับ อันนี้คนที่ชอบของแปลกนะครับก็สามารถหาได้ครับ อันนี้งัวกระทิงครับ เอานะครับ เอานะครับกาสิมีหลายตัวครับพี่น้อง อันนี้ งัวเท่าครับตัวนี้งัวเท่าผมโมโหจักซื้อครับพี่น้องมาไทยเบิ้งนะครับ อันนี้คืองัวชาโลเล่ครับ ชาโลเล่นะครับ ตัวนี้ มันก็เอาไว้ทารีดน้ำเชื้อครับพี่น้องมีทุกสายพันธุ์ครับอยู่นี่นะครับ ตัวนี้อะไร51นะครับ อันนี้ผมกับผมจักซื้อมันนะพี่น้องนะครับ เพิ่นก็มารีดน้ำเชื้อครับอยู่นี่อยู่ศูนย์วันชักพี่น้องนะครับหมูหันกับมาถ่ายรูปไว้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ สูงดีครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับนินจานะครับแองกัส นะครับ ตัวนี้มันแดงใบเล่ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้แดงใบเล่ครับพอดีเป็นของ พี่เพิ่นนะครับ มาฝากดีน้ำเชื่อได้ก้อนก็เป็นของ พ่อตู่ครับเพิ่นขายต่อไปครับพี่น้องนะครับบางหันมันก็เอาไปถ่ายคลิปไปอยู่นะครับให้เบิ้งนะครับ อันนี้คือแดงใบเล่ครับพี่น้อง นะครับ นี่คือบรรยากาศตอนประมาณบ่าย 2พี่น้องนะครับเห็ดฮ้อนๆนะครับ ตัวนี้ก็ SK นะครับเองก็ SK 537ป่ะนะครับ ตัวนี้พี่น้องก็คือ มันนอนอยู่นะครับ ตัวนี้ SK 537ครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ ก็นอนอยู่นะครับ ตัวนี้เจมบอล007ครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็กำลังนอนอยู่ครับพี่น้องนะครับ เจมบอล007นะครับ ก็ตัวใหญ่นะครับ สูงหนาดีครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้เจมบอล007ครับพี่น้องนะครับ ก็เท่านี้เด่นเรื่องโครงสร้างครับ ตัวนี้สูงใหญ่นะครับ อันนี้เจมบอล007ตัวนี้พระเอกประจำ ฟาร์มโชคเนรมิตฟาร์มครับนี่CY096ครับพี่น้อง ถือว่าขายน้ำเชื้อได้สูงสุดในประเทศไทยครับตัวนี้นะครับ CY096ครับพี่น้องอันนี้ให้เบิ้งนะครับ ตัวนี้ CY096นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงัว ตัวใดเนาะ SK 520บ่ แม่นครับตัวนี้ SK 520ครับพี่น้องนะครับ ดาวจรัสฟ้าครับพอตัวว่าดาวข้างฟ้าครับตัวนี้ ให้ลูกดีนะครับ สีดีนะครับ แดงจนแสบตาพี่น้องครับ ตัวนี้คือ SK 520ครับให้เบิ้งนะครับ เอาก็ถือว่า เฮาเสนอเบิ้งว่าทุกตัวเปรียบเทียบสีกันครับ นี่นะครับ ตัวนี้สีแดงสีเจ็บครับพี่น้องนะครับ แดงจนแสบตานะครับ แดงก็จะง่วงหมูหันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมบ่ฮู้จักซื้อของนอนเต็งอยู่ครับพี่น้องนะครับให้เบิ้ง ตัวนี้เป็นง้วนำเขานะครับได้จำบ่ผิดนะครับน่าจะมาจากบุรีรัมย์นะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมาอยู่นี่จนว่ารีน้ำเชื้อได้แล้วนะพี่น้องโครงสร้างเนื้อหนังดีครับตัวนี้นะครับ นะครับก็ถือว่า ดีครับตัวนี้ ตัวนี้ก็สีดีครับพี่น้องนะครับงัวของพ่อตู่ครับตัวนี้ นี่ยัง512บ่รู้ว่ายี่ห้อใดครับพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่าสีดีนะครับ ตัวนี้นะครับ อันดาบันอันดามันครับ DB นะครับ DB เจ้าอันดามันครับพี่น้องนะครับ ที่ว่านำเข้าจากอเมริกาครับตัวนี้นะครับก็คือว่า สีนี่ ตัวใหญ่เก่าๆที่หวนเคยมาครับ ตอนนี้สีเริ่มเข้มขึ้นครับตะกี้สีบ่เข้มปานใดครับนี่ตัวใหญ่ขึ้นสีเข้มขึ้นครับก็ ช่วงนี้มันก็พักผ่อนพี่น้องนะก็ถือว่าใหญ่นะครับ ปกติอะที่มันนอนช่วงนี้มันเป็นช่วงที่งัวพักผ่อน แต่ว่าก็ถือว่าตัวใหญ่ครับ นะผู้ใดนะครับที่ เบิ่งคลิปหมูหันแล้วนะครับก็ให้เบิ่งพ่อพันธุ์ทุกตัวแล้วพี่น้องนะครับก็ถือว่า ให้ได้มาเบิ่งว่าผู้ใดเคยซื้อตัวใดแล้วก็ เบิ่งเปรียบเทียบเอาครับว่าเราอยากได้พ่อพันธุ์แบบใดครับ เรื่องโครงสร้างเรื่องสี หรือเรื่องพันธุกรรมนะครับเราก็มาเลือกเอาครับพี่น้องนะครับ ก็ ถือว่างามหลายครับตัวนี้ อยู่ศูนย์วันชาติเนี่ยครับพี่น้องเพิ่นมีพัดลมครับอยู่นี่นะครับมีพัดลม พัดลมให้งัวครับพี่น้องมีไฟไล่แมลงพร้อมจังซี่นะครับ พี่น้องก็ถือว่าผู้ใดเอางัวเข้ามาไว้นี่ก็ถือเป็นศูนย์มาตรฐานนะครับแล้วก็มีการ ตรวจอาหารให้อาหารเป็นเวลาครับพี่น้องแล้วพางัวออกกำลังกายครับ สิมีหม้องสำหรับแล่นออกกำลังกายให้งัวครับ ฝึกให้มันออกกำลังกายนะครับฝึกสุขภาพให้งัวดีขึ้นพี่น้อง เอานะครับหมูหันก็ให้พี่น้องเบิ่งงัวหลายๆแบบแล้วครับ สำหรับมื้อนี้หมูหันก็ให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้ก่อน นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ